ภาพเหตุการณ์ขณะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไทเกอร์สีบรอนทองหมายเลขทะเบียนบใบไม้พพาน1374ภูเก็ตพุ่งชนท้ายรถบรรทุกพ่วงยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนส่วนหน้า 720608 สงขลาทะเบียนส่วนหลัง 72-0609 สงขลาที่จอดอยู่บริเวณไหล่ทางบนถนนกาญจนวนิชฝั่งขาเข้าด่านพรมแดนสะเดาบ้านด่านนอกหมู่ที่2ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทำให้ผู้ขับขี่รถกระบะได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะมีบาดแผลฉีกขาดมีอาการแน่นหน้าอกหนึ่งในนั้นชื่อว่านายสันติสังเกตกิจอายุ34ปีชาวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นคนขับส่วนอีกคนที่นั่งมาด้วยยังไม่ทราบชื่อหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสำนักขามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสะเดาส่วนสาเหตุคาดว่าขณะที่รถกระบะคันนี้ขับมาซึ่งอยู่ในช่วงเช้ามืดมองไม่ทันเห็นรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่ไหล่ทางและอยู่ในระยะประชิดเบรกและหักหลบไม่ทันจึงพุ่งเข้าชนท้ายรถบรรทุกพ่วงส่วนในทางคดีทางตำรวจสภ.สะเดาจะเรียกตัวคนขับรถมาสอบสวนและดำเนินคดีสำหรับเส้นทางถนนกาญจนวนิชช่วงอำเภอสะเดาจนถึงด่านพรมแดนไทยมาเลเซียที่มักจะมีรถบรรทุกพ่วงและรถเทรลเลอร์จอดติดอยู่ริมถนนเป็นช่วงๆเพื่อรอเข้าด่านและมักจะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาชนท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ริมถนนอยู่บ่อยครั้งมีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและมีทั้งผู้เสียชีวิต